เช้านี้ก็เข้าสวนเก็บผักขี้เหล็กครับผม ยอดงามมากครับ ดูยอดสิครับ เบิ่งเอาเลยพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ โอ้ย ยอดงามคัก เขากำลังแตกขึ้นใหม่ ยอดงามสุดยอดเลยครับ นี่คืองามสุดยอด นี่เขาเรียกงามสุดยอด งามขึ้นมาแล้วก็สุดยอดครับ มางามตรงยอด เขาเรียกงามสุดยอด นี่ครับผม บรรยากาศธรรมชาติบ้านสวนครับ ตอนเช้าๆ วันอาทิตย์ เสียงนกร้อง แล้วก็มีเครื่องบินบินมาด้วย บรรยากาศบ้านสวนครับ วันนี้ก็จะมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงครับผม นี่ครับ ดูยอดเอา งามหรือบ่งามอันนี้ เบิ่งแหน่ สุดยอดครับ วันนี้ก็จะมาเก็บครับ หักไปเลย แต่ก็เหนียวมากเลยครับ นี่ไงครับ หักไปเลยครับ เหนียวมากเลยครับ เก็บมาแล้วครับ ยอดงามมาก นี่ครับผม ขี้เหล็ก ยอดงามมากครับ นี่ครับผม นี่ก็งามครับ เขากำลังแตกยอดมาเลยครับ ผักขี้เหล็ก ไปแกงทำเมนูได้หลายแบบครับ แกงได้หลายอย่าง แกงใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบครับผม ยอดงามครับ ใบอ่อนครับ ดูครับ อีกต้นนี้ก็งามครับ แตกใหม่ครับ สวยงามมากครับต้นนู้น เยอะครับ นี่ครับผม เป็นบ้านสวนครับ ธรรมชาติบ้านสวน เห็นหลังคาบ้านไหมครับผม ตรงนี้เป็นสวนเต็มบ้าน สวนต้นไม้รอบบ้านเลยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆ บ้านสวน อากาศดีมากครับ นี่ครับ มีเยอะครับ นี่ก็จะเก็บนะครับ งามๆ ทั้งนั้นเลย นี่ครับ งาม ยอดงามๆ ทั้งนั้นเลย ดูสิครับ นี่ครับ ผักขี้เหล็กครับผม นี่ก็จะเก็บผักขี้เหล็กแกงครับ นี่ครับ ยอดงามๆ ทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ เก็บผักขี้เหล็กก่อนนะครับผม